จังหวัดตากกันบ้างนะคะมณฑลทหารบกที่ 310 ก็นำทหารจิตอาสาขนข้าวสารของพี่น้องชาวดอย จากจังหวัดตากขึ้นรถบรรทุกไปหาพี่น้องชาวเลที่จังหวัดภูเก็ต เพื่อที่จะแลกปลาค่ะ มณฑลทหารบกที่ 310 จัดกำลังพลทหารจิตอาสาพระราชทาน ช่วยกันขนย้ายข้าวสาร ซึ่งเป็นข้าวไร่พื้นเมืองจากชาวดอยนะคะ ชนเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทย แล้วก็ภาคีเครือข่ายจำนวน 3 ตัน จากพื้นที่ของอำเภอแม่สอดเนี่ยจำนวน 1 ตัน และก็ข้าวสารจากอำเภอแม่ระมาดอีกจำนวน 2 ตันค่ะ ขึ้นรถบรรทุกขนส่งต่อไปยังจังหวัดภูเก็ต เพื่อที่จะแลกเปลี่ยนกันกับปลาของชาวเลในพื้นที่ภาคใต้นะคะตามโครงการข้าวแลกปลากับชาวนาชาวดอย สู้ภัยโควิด -19 เพื่อแก้ไขความเดือดร้อนของกลุ่มชาติพันธุ์ในพื้นที่ภาคเหนือและภาคใต้ ซึ่งเป็นกลุ่มที่อาจจะเข้าไม่ถึงสิทธิ์ตามมาตรการเยียวยา แล้วก็เพื่อให้มีระบบเศรษฐกิจหมุนเวียน โดยใช้หลักเศรษฐกิจเชิงวัฒนธรรม เครือข่ายชุมชนกะเหรี่ยง ชุมชนชาติพันธุ์ภาคเหนือ ที่ได้นำข้าวที่รวบรวมได้จากชาวบ้านบนดอยต่างๆ ในจังหวัดตากจำนวน 3 ตันนะคะ ขึ้นรถบรรทุกเพื่อเดินทางไปมอบให้กับชาวเลในชุมชนจังหวัดภูเก็ตต่อไป ตามสโลแกนที่ว่าข้าวชาวนาแลกปลาชาวเลค่ะ
ให้มีระบบเศรษฐกิจหมุนเวียน โดยใช้หลักเศรษฐกิจเชิง